ปฏิบัติการทางอากาศสุดเดือดครั้งนี้ ถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานสำคัญของสมรรถนะกองทัพอากาศไทย ที่ยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศสู่มาตรฐานสากล ล่าสุด กองทัพอากาศไทยได้ทำการฝึกซ้อมรบและการยิงอาวุธจริง ด้วยขีปนาวุธและระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง โดยมีเครื่องบินขับไล่ชั้นนำเข้าร่วมถึง สาม แบบ คือ JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน F สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกา และเครื่องบินขับไล่ F ห้า Tiger ไอ ไอ ที่ยังคงประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่ง ภารกิจในครั้งนี้จัดขึ้นที่สนามฝึกทางอากาศโคราช โดยมีการใช้อาวุธจริงในสถานการณ์จำลองการรบขั้นสูง มีทั้งเป้าหมายภาคพื้นดินและเป้าหมายเคลื่อนที่ เพื่อทดสอบขีดความสามารถของนักบินยุคใหม่ รวมถึงระบบเรดาร์การสื่อสารทางการรบและความแม่นยำของอาวุธปล่อยนำวิถี โดยใช้อาวุธรุ่นทันสมัยระดับโลก เช่น จี บี ยู สิบสอง Paveh ไอ ไอ ระเบิดเลเซอร์นำวิถีและ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินที่มีชื่อเสียงเรื่องพลังทำลายสูง JAS สามสิบเก้า Gripen ซึ่งได้รับการขึ้นชื่อว่าเป็นนักสู้แห่งท้องฟ้ายุคดิจิทัล แสดงศักยภาพด้วยการล็อกเป้าหมายจากระยะไกลก่อนเข้าตีอย่างแม่นยำ ระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ช่วยให้กริพเพนตรวจจับศัตรูได้อย่างรวดเร็ว พร้อมเชื่อมข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์กับศูนย์สั่งการ เพิ่มประสิทธิภาพทั้งเชิงรุกและป้องกัน ขณะเดียวกัน F สิบหก ที่ถูกยกย่องว่าเป็นนักสู้หลากบทบาท ก็เข้าทำการโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียง แสดงความคล่องตัวสูงและความแม่นยำในการใช้อาวุธจริง ด้าน F ห้า Tiger ไอ ไอ เครื่องบินที่ถูกขนานนามว่า พยัคฆ์แห่งน่านฟ้า ก็ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าถึงแม้จะถูกใช้งานมายาวนานแต่เมื่อผ่านการอัปเกรดระบบอาวุธและเรดาร์ใหม่ ก็ยังคงมีสมรรถนะที่ใช้งานได้จริงในสนามรบยุคปัจจุบัน ทั้งยังสนับสนุนภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและคุ้มกันเครื่องบินหลักได้อย่างยอดเยี่ยม การฝึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซ้อมยิงธรรมดา แต่เป็นการจำลองสถานการณ์รบเสมือนจริง เพื่อยกระดับความพร้อมของนักบินไทยให้สามารถรับมือทุกภัยคุกคามทางอากาศ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตกองทัพอากาศไทยยังคงมุ่งมั่นพัฒนาระบบการป้องกันประเทศและเทคโนโลยีทางทหาร เพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มกำลัง นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ศักยภาพของกองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นรองใครในภูมิภาค และพร้อมยืนเคียงข้างชาติพันธมิตรบนเวทีความมั่นคงระดับสากล ภาพจริงที่เห็นต่อหน้าคือคำตอบของความแข็งแกร่ง ไม่ใช่โฆษณาไม่ใช่การสร้างภาพแต่นี่คือพลังป้องกันประเทศของจริง จบภารกิจยิงจริงนักบินทุกนายสามารถกลับสู่ฐานทัพได้อย่างปลอดภัย พร้อมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนคนไทยทั่วประเทศว่า น่านฟ้าไทยยังคงปลอดภัยและมีมืออาชีพคอยปกป้องอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือพลังแห่งชาติพลังแห่งผืนแผ่นดินและความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ